กลับเข้าอยู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ กับช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยค่ะ
นะฮะก็ช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปเกาะติดพาณิชย์นั่นเองนะฮะขนาดเล็ก
อ่า น่าเกี่ยวกับเรื่องเอส เอ็ม อี อ่ะวันนี้ค่ะแพรจะพาไปพูดในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะพี่หมอรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมีทำให้คนคนนึงเนี่ยแบบว่าทำตามความฝันได้เลยนะ
ครับผม เนี่ยก็คือแบบว่านิดนึงนะฮะเรื่องของแรงบันดาลใจเนี่ยแต่พี่ไม่ค่อยมีหรอกพี่มีแต่บันดาลโทสะ
อืม ให้ลุกขึ้นสู้ได้เลยใช่ อือหืออันนี้น่าจะเจอบ่อยเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องบันดาลโทสะ
ก็หนีไปกินคนเดียวตลอดเลย
ตลอดเวลาอ่ะก็นี่คือแรงบันดาลใจของแพรไงแต่แรงบันดาลใจในเรื่องการเขียนของแพรทำให้แพรเนี่ยลุกไม่ขึ้นไงอันนี้แต่วันนี้จะพาไปดูว่าแรงบันดาลใจเนี่ยสามารถทำให้ลุกขึ้นสู้เพื่อฝันของตัวเองได้ยังไงวันนี้ค่ะแพรก็จะพาไปตามความฝันของคนคนหนึ่งที่จังหวัดระยองกัน
อ๋อ อืม โอ้โหทำไมครับมี สิ่งน่าสนใจอะไร
อ่าก็พอหนีเที่ยวอย่างนี้ปุ๊บแพรก็จะเริงร่าตลอดเวลานะคะหนีพี่หมอเที่ยวก็ทิ้งพี่หมอไว้แก่ๆอยู่แถวเนี้ยก็แบบ
ก็เกิดในเรื่องของเรามาคุยในเรื่องของบันดาลโทสะกัน
อ่า <laughs> ใช่นะคะอันนี้คือเรื่องแรงบันดาลใจนั่นเองวันนี้ค่ะก็จะพาไปเที่ยวจังหวัดระยองกันพี่หมอไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปวันนี้แหละนะคะไปดูกันนะคะว่าความฝันของคนนี้เป็นความฝันอะไรเกี่ยวกับอะไรแล้วสำเร็จไหมก็ไปชมกันเลยค่ะ
นะ โอเค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ แพรก็จะพามาเที่ยวกันค่ะล้อเล่นนะคะวันนี้ค่ะแพรจะพามารู้จักนะคะกับแขกรับเชิญของแพรค่ะในช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแพรบุกมาเดี่ยวๆถึงที่นี่เลยนะคะที่จังหวัดระยองค่ะแต่ว่าตอนนี้แพรแบบโอ้โหคุณผู้ชมร้อนด้วยนะคะแล้วก็มาแต่เช้าด้วยง่วงด้วยเมื่อกี้ค่ะแอบเห็นมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะคุณผู้ชมเนาะก็เดี๋ยวแพรขอไปสั่งกาแฟทานก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาทำงานกันต่อนะแป๊บนึงค่ะ พี่คะขอเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะแพรก็คลับคล้ายคลับคาเหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยที่แพรจะมา ในช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยเนี่ยนะคะจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของรถเพื่อการพาณิชย์นะที่ดัดแปลงมาใช้เพื่อการค้านั่นเองค่ะแต่ตอนนี้นี่ยังหาไม่เจอเลยว่าแขกรับเชิญของแพรอยู่ไหนเดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าเนอะ พี่คะ
ค่ะ
พอดีวันนี้ค่ะแพรจะมาหาพี่ที่เขาทำเป็นทำรถเพื่อการพาณิชย์แล้วก็แปลงเป็นรถเพื่อการค้านะคะไม่ทราบว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
รถเพื่อการค้า
ค่ะรู้สึกเป็นร้านกาแฟหรืออะไรเนี่ยแหละ
ประมาณนี้หรือเปล่าคะ คันนี้หรือเปล่าเอ่ย
อุ้ยคุณผู้ชมคะแพรคิดว่าใช่ น่าจะใช่เลยแสดงว่านี่คือพี่พี่ปุ๋มใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะแพรเจอแขกรับเชิญของแพรแล้วค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่ปุ๋มมานั่งคุยกับแพรดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของแพรนะคะที่แพรบอกคุณผู้ชมไว้นะคะก็คือคุณพี่เรืองสิริธนาประเสริฐทรงนะคะเจ้าของร้าน Mama Cafe นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรขออนุญาตเรียกว่าพี่ปุ่มละกันเนาะโอ้โหพี่ปุ่มเมื่อกี้นี้นี่เลยชงเอสเปรสโซ่เย็นให้แพรด้วยนะคะอยากจะขอทราบถามเรื่องที่มาที่ไปของร้าน
ค่ะ
Mama Cafe นิดนึงว่า เป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆเราก็เป็นคนชอบดื่มกาแฟนะคะแล้วก็ทานตั้งแต่ร้านเล็กร้านใหญ่ข้างทางในืห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบรนด์นอกแบรนด์ไทยแต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่แบบว่า
ค่ะ อ ม
ในฝันของแต่ละคนอะเนาะก็อยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีอะไรที่แตกต่าง
ค่ะ อืม
ก็เราเป็นคนชอบเที่ยวก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีแบบกาแฟที่
ค่ะ
ไปไหนกับเราได้อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นใช่เป็นกาแฟติดล้อ
อ๋อ อ่าเคลื่อนที่ได้ ค่ะ
ค่ะแล้ว Mama Cafe ก็คือเป็นชื่อเป็นคำเรียกอะค่ะ
ค่ะ
ของคุณยายกับคุณแม่ค่ะก็เรียกว่าหม่าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อก็คือจะเรียกคุณยายกับคุณแม่ว่าหม่าม้าก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Mama Cafe นั่นเอง
ใช่ค่ะ
แพรก็ไม่ค่อยถนัดด้วยแพรแพรแพรเป็นฝรั่งด้วยนะหม่าม้าแบบ
อ๋อ
mom mom อะไรอย่างงี้หม่าม้าอ่ะเป็นชื่อเรียกของเขาว่า
อ่ามามามา
Mama Cafe อ่ะ
ค่ะ
ต่อมาอยากจะถามถึงเรื่องคอนเซปต์ร้านนิดนึงว่าเอ๊ะคอนเซปต์ร้านของหม่าม้า Mama Cafe เนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันอยากให้เป็นอะไรที่แตกต่างแล้วเราอยากเป็นอะไรที่มันคล่องตัวสามารถไปไหนกับเราได้
อืม ค่ะ
เราไปไหนมีกาแฟด้วยรสมือของเราที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยนั่นคือคอนเซปต์แรกค่ะ
อืม อ่าอยากจะทราบของสโลแกนนิดนึงว่าสโลแกนของ Mama Cafe นี่มีสโลแกนว่าอะไรคะ
ค่ะสโลแกนของ Mama Cafe นะคะก็มีอยู่ว่าเอ่ออิสรภาพของคนรักกาแฟเอ่อพร้อมเดินทางด้วยหัวใจที่เป็นเจ้านายตัวเองค่ะ
ค่ะ โอ้โหเป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมกับสโลแกนของ กาแฟ Mama Cafe โอ้โหสุดยอดไปเลยและอย่างนี้นี่แบบว่าผลตอบรับค่อนข้างดีไหมคะ
ก็เออเราเพิ่งเปิดร้านมาประมาณเดือนหนึ่งอะนะคะตอนตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
feedback กลับมาดีค่ะใช่เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะก็ลูกค้าผ่านไปผ่านมาโอเคเลย
ดีเนาะอืม ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้มีโครงการที่จะเอ่อเพิ่มขยายสาขาแฟรนไชส์อะไรในในอนาคตอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ขอดูก่อนเนาะแต่คิดว่ามีคนมาถามทางเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอืมเดี๋ยวเราขอดูนิดนึงถ้าหากว่า
อ๋อ ค่ะ
feedback ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแผนเอาไว้
อือหือคุณผู้ชมคะก็อาจจะได้เห็น
ค่ะ
Mama Cafe ในอีกหลายๆที่นะมีความเป็นไปได้นะคะเดี๋ยวขอชิมนิดนึงแล้วก็อยากจะทราบนิดนึงว่าเมนูเด็ดของทางร้านเลย
ค่ะ
Mama Cafe เมนูเด็ดมีอะไรบ้างคะ
ค่ะถ้าเป็นหมวดกาแฟนะคะก็จะเป็นคาปูชิโน่กับลาเต้ค่ะแต่ถ้าที่ยอดฮิตเลยก็คือชาเขียว
ค่ะ อืม
คือคนแถวนี้เนี่ยชอบดื่มชาเขียวกันค่ะก็เป็นชาเขียวเย็น
รักสุขภาพกันอย่างนั้นเลยอืมก็เป็น่
ใช
เมนูอย่างชาเขียวนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยแพรก็ ชิมละอันนี้เอสเปรสโซ่ของแพร อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมและอย่างนี้นี่ ใช้เวลาในการ แบบว่าปรับปรุงสูตรอะไรอย่างนี้นานนานค่อนข้างนานไหมคะ
ก็สักพักใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่ากว่าเราจะค้นพบสูตรของตัวเองให้มันลงตัวได้อะค่ะ
ค่ะอืมก็เป็นมีสูตรของตัวเองด้วยใช่ไหมอืมแล้วถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านเกิดสนใจอาจจะเป็นคนจังหวัดระยองหรือว่าผ่านไปเที่ยวผ่านไปผ่านมาอยากจะให้พี่ปุ๋มบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าจะพบกับ
ใช่ค่ะ
Mama Cafe ได้ที่ไหน
ค่ะ Mama Cafe ไม่ยากเลยค่ะเอ่อเดินทางมานะคะเลียบชายหาดสวนสนมาเรื่อยๆค่ะของเราเลยมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลค่ะก็จะเจอรถคันนี้เลยค่ะตั้งอยู่ริมถนนเลยค่ะหาไม่ยากค่ะ
อืมคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับความฝันของพี่ปุ๋มที่วันนี้เนี่ยแพรพามาได้ชมกันนะคะแล้วคุณผู้ชมมีฝันอะไรบ้างก็อย่าลืมเล่าให้แพรฟังบ้างแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะทำตามความฝันของตัวเองด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋มมากๆเลยกับกาแฟเอสเปรสโซ่แบบ ยกนิ้วให้แบบนี้นะคะแล้วก็
ยินดีค่ะ
ยินดีกับความฝันของพี่ปุ๋มด้วยจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แหมหลังจากที่ชมไปแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งอิ่มใจด้วยอิ่มท้องด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างพี่หมอสำหรับเรื่องของร้านกาแฟระหว่างร้านกาแฟกับคนขายกาแฟอันไหนสวยกว่ากัน
ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับผมต้องขอชื่นชมเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
โอ้โห ที่อย่างนี้ละตาเป็นประกายวิ่งว่างวิ่งว่างนะคะคุณผู้ชมคะเราจะเหมือนกับว่าเลี่ยงเลี่ยงการบันดาลโทสะไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้าถ้าสมมติว่ามีการออกไปเที่ยวไกลๆอย่างนี้ระยองอย่างนี้แล้วก็แบบสัมภาษณ์แบบว่าผู้หญิงสวยๆแบบนี้
ไปไปครับไปไป
แพรจะแบ่งให้พี่หมอไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้เฉาแล้ว
เบื่อมากครับผมไม่ได้ออกไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะฮะ
อือหือ ไม่เพราะว่าเจอแบบผู้หญิงสวยๆอย่างแพรก็แบบเฮ้ยเห็นผู้หญิงคนไหนก็เบื่อแล้วว่าเจอแต่แพรสวยกว่าไง
ครับผม
แบบนี้ก็แบบก็เห็นใจค่ะเพราะฉะนั้นไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างก็ให้พี่หมอได้ผ่อนคลายนะคะ
โอเค
แหมสำหรับในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าร้านกาแฟแล้วก็ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คุณผู้ชมก็อาจจะกลับไปถามตัวคุณผู้ชมเองว่าเอ้ยคุณมีความฝันอะไรแล้วก็จะต้องทำตามอะไรอีกบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมทำตามความฝันกันด้วยละกันนะคะแต่สำหรับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้าก็ยังรอคุณผู้ชมอยู่นะคะกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
อืม